สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอา New Balance 990 V3 Grey นะครับ ก็คือสีเทานั่นเอง ตัวนี้ก็ผมเพิ่งได้ <laughs> นะครับ คนอื่นเขาอาจจะมีกันแล้วเนาะอาจจะมีรุ่นแบบเก่าๆอะไรเงี้ย แต่ผมก็เพิ่งมาเข้าในกลุ่มของ New Balance นะครับ เพิ่งได้แบบซื้อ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 อะไรเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ย ก็เริ่มซื้อซื้อมานะครับ จน เพื่อนบอกว่า เฮ้ย ตัวนี้ต้องมีนะสีเทา คือใครมี New Balance หรือว่าเป็นแฟน New Balance จะต้องมีนะครับสีเทา แล้วมันเป็นรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะแบบดูคลาสสิกนะครับ คือ ในช่วงนี้ มันก็จะมี 990 Grey ใช่ไหม 990 V3 Grey เนี่ย มันออกมาที่มันเป็นแบบ ตัวเขาเรียกตัว เหมือนคล้ายๆ original นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นแท็กป้ายสีแดง บางคนก็จะแบบ ชอบตัวเก่านะครับ บางคนก็ชอบตัวใหม่ เพราะว่าตัวใหม่เขาจะมีแถมแบบถุงใช่ไหมมีถุงผ้ามี สายเชือกผูกรองเท้าเป็นสีแดงอะไรเงี้ย ก็คือ ตัวมี option เพิ่มให้ แต่บางคนก็ชอบตัวแบบลักษณะแบบเก่าเฮ้ย มันดูขลังดีอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ผม เลือกตัวที่มันเป็น original นะ แต่ว่า มันเป็นการผลิตล็อตใหม่ นะครับ ตัวนี้ ก็ได้มา คือยังไงอ่ะ ก็มัน โดยการเพื่อนเชียร์นะ ก็อย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ไปสั่งในเว็บไซต์มา ซึ่งก็เป็นราคาปกตินะครับ ผมซื้อตัวนี้มาอยู่ที่ 180 เหรียญ แต่ว่ากล่องมันมาค่อนข้างจะเยินมากนะครับ นี่ กล่องนะครับก็จะเป็นเมด ของUS อยู่ละ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ 8 เนาะรหัสเขาจะเขียนว่า M990 นะครับ GY3 นี่ ครับ ก็อย่างที่บอกเห็นไหมกล่องมันแบบ มา เยินมาก คือกล่องเนี้ยมันก็ใส่มาอีกกล่องมาอีกชั้นนะครับ ไม่ได้ว่าแบบมาเพียวๆอย่างนี้ใส่ถุงเลยไม่ใช่นะ ขนาดมันเซฟมาอีกชั้นแล้วนะ ยังได้มาเยินอย่างนี้นะครับ โอเค นี่ แสงนิดหนึ่งเนาะ ก็กล่องที่เป็นเมตรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของอเมริกานะ ดูรองเท้ากันว่ามันสวยคลาสสิกขนาดไหนนะครับนี่เลย คนที่ ตามหาอยู่นะครับหรือว่า กำลังจะ pre-order เนี่ยก็ลองดูตัวนี้ก่อนนะว่า มันสวยขนาดไหนนะครับ เหมาะกับ คุณจะเสียเงินแล้วหรือยังนะครับ คือตอนแรกผมก็ยังเฉยๆนะเพื่อนก็เชียร์เชียร์เชียร์ผมก็ยังเฉยๆเพราะว่าเฮ้ย ผมก็มี New Balance ค่อนข้างเยอะละ แต่ยังไม่มีสีเทาแค่นั้นเอง นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละเขาก็บอกว่าเอ้ย คุณต้องมีคุณควรจะมีอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันทีละข้างครับ เรามาดูข้างขวากันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือ 990 V3 นะครับ ก็เป็น Grey เนาะเขาก็จะมาในโทนสีเทานะครับสีเทาอ่อนๆแล้วก็มีสีเทาเข้มนะครับมีการเล่นสีเทาที่แตกต่างกันนะ ก็จะมีตัว N ที่เป็นสีเทาเหมือนกันแล้วก็มีขอบที่เป็นสีขาวนะครับ ผมไม่ทราบจริงๆนะว่าตัว Grey ในลักษณะ original ตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็น เหมือนกันหมดอย่างนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมเอามาให้ดูเนาะ แต่คิดว่ามันน่าจะเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูกัน วัสดุนะครับก็จะเป็นหนังกลับนี้นะนี่ ก็จะมีผ้าตาข่าย นะครับที่เป็นสีเทาเหมือนกันนะครับเป็นการตัด ส่วนตัว N ตัวนี้นะครับก็จะเป็นN แบบเนี่ยสีเทาแล้วก็มีขอบข้างในสี เทาเข้มนะครับแล้วก็มีขอบสีขาวอยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่ง นะ ไล่มานะครับนี่ก็จะมีการเล่น เป็นหนังเหมือนกันนะครับนี่สวยมาก ก็ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมี 990 นะครับเป็นตัวหนังสือสี บลอนด์เงินนะ นี่บลอนด์เงินนะครับ ส่วนช่วงส้นรองเท้าด้านหลังนะครับ ก็จะมีโทนสีที่เป็นสีเทาเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับจากเทาหลักตัวนี้นะ ก็เขียนว่า N cap เนาะ ครับส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเล่นเทาอ่อนอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงนี้พื้นด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโทนสีขาว การใช้โทนสีค่อนข้างจะแบบดูคลาสสิกมากนะครับ นี่ ตรง ปลาย รองเท้านะครับ ปลายหัวรองเท้าจะมี NB สีขาวอยู่ ตัดด้วยพื้นสีดำเนาะ ตัวหัวรองเท้านะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็จะมีไอตัวสีเงินขอบเส้นเล็กๆเนี่ย ตัวนี้น่าจะสะท้อนแสงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ พื้นหลักของเขาเป็นสีเทานะครับ ก็ไล่ขึ้นมาเนาะ ผ้าตะข่ายตัวนี้ก็จะเป็นสีออกบลอนๆนะบลอนเทาๆเงินๆอะไรเงี้ย เวลาโดนแสงมันก็จะแบบเงาๆนิดนึงนะ ต่อมานะครับ ก็ มีตรงนี้ที่เป็นสีเทาที่เข้มขึ้นมาแล้วก็เดินเส้น ด้วยด้ายสีอ่อนๆเนาะสีเทาอ่อนลงไปนะครับ ทำให้มันดูแบบ ดูมีมิติอะดูแบบ คือ ให้มันดูมีลวดลายอะครับเนี่ย เนาะก็ไล่ขึ้นมานะครับ เชือกผูกรองเท้าได้มาเป็นสีขาวนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวรูเชือกผูกรองเท้านะครับ ก็จะเป็นโทนเทาหมดเลยนะ ไล่จนถึงด้านบนนะครับ ตรงรูด้านบน2รูสุดท้ายก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ในโทนสีเทาเหมือนกัน เนาะ ก็ลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะใช้ผ้าตัวเดียวกับ ด้านหน้านะครับ ตัวหัวรองเท้านี่เหมือนกันนะครับ ใช้ผ้าตัวเดียวกัน ส่วนตรงช่องรูเชือกผูกรองเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีเทาตรง สีดำ เนาะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงด้านปลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีแบบเทาเข้มนะครับ ก็เขียนว่า New Balance USA เนาะ ตัว USA ก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่นะ New Balance สีแดงเนาะ การใช้สีสวยมากครับ สวยจริงๆ มันดูแบบคลาสสิกอะ ครับ ต่อมา มาดูฝั่งด้านในกันนะครับ ฝั่งด้านในก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับฝั่งด้านนอกเนาะ การใช้โทนสีเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย ใครที่กำลังตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับ ตัวที่แบบเหมือน ตัวเหมือน original เนาะ ก็ผมว่า ก็ลองเทียบกันดูนะว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ คุณชอบแบบมี option เสริมหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ชอบแบบมี option เสริม ไม่ชอบที่มันมีป้ายแดงอะไรเงี้ย คุณก็มาเลือกตัวนี้นะครับ นะ แต่ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่มีตัวเปรียบเทียบให้ดูนะว่าตัว VS3 มันเป็นยังไงเนาะ ด้านหลังกันนะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ตรงนี้จะเป็นสีแบบบลอนด์นะครับ บลอนด์เทาเนาะ แต่ว่าเป็นแบบไม่ใช่ใสนะเป็นทึบนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือนูนๆขึ้นมา ตัวนี้เป็น New Balance สีดำนะครับ ไล่ขึ้นมาเนาะ ก็มีโลโก้ New Balance นะครับเป็น พลาสติกแบบเงาๆนะเห็นไหมเงาๆนะตรงสีขาวพื้นสีแดงนะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ Made in USA พื้นเป็นสีบรอนซ์เงิน ครับ ส่วนลิ้นรองเท้าเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูฝั่งในนะครับเป็นโทนลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นโทนเทาเหมือนกันนะครับ ตัวแท็กตัวนี้ก็จะเป็น Made in USA นะครับ นี่มาดู black light กัน นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ คือตัวนี้คนก็ตามหาค่อนข้างจะเยอะเนาะ มันค่อนข้างจะหายากนะครับ พื้นนะครับก็จะเป็นในโทนมาเป็นแบบดำนะครับดำเทาขาวเนาะดำเทาขาวนะครับ ก็ นี่ครับเป็นแบบนี้เลย ส่วน insole นะครับเดี๋ยวมาดู insole กันนิดนึงเนาะ เชือกผูกรองเท้านะครับก็คือให้มาสีขาวอย่างเดียวนะ insole นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ ครับ ก็จะเขียนว่า New Balance นะครับ เนาะ นี่ครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ด้านหลังเป็นสีดำนะครับ New Balance ก็ตัวนี้เขาก็จะมีไซส์บอกเนาะ ครับ มาดูข้างซ้ายกันนะครับ ข้างซ้ายก็เหมือนกับข้างขวาเนาะทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ตัดสินใจอยู่นะครับ ว่า เอ๊จะเอา VSD หรือว่าจะเอา VD นะครับถ้าเป็น VS3 มันก็ได้เชือกผูกรองเท้าอะไรเงี้ย ออปชั่นเสริมเนาะ ได้ถุงอะไรเงี้ยกล่อง แต่ ถ้าแบบ ด้วย ความรู้สึกแล้ว มัน น่าจะเอา V ดีกว่ามั้ง <laughs> นะครับอันนี้ก็คือ เหมือนกับ โดนเพื่อนเป่าหูมาอีกทีนะ มันก็เลย ว่าเอาตัวนี้ละกัน <laughs> นะครับ นี่นะครับ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าคุณชอบหรือเปล่าในโทนสีเทาแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดู on feet นะครับเดี๋ยวเรามาดูไอ้ตัวจุดสะท้อนแสงของรองเท้า คู่นี้กันก่อนเนาะ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีตัว N นะครับที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะครับที่เห็นได้ชัด เนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของรองเท้าเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าโอ้โหมันเด่นมากนะครับตรงนี้ เนาะ นี่ครับตัว N ก็จะเด่นหมดเลยนะ ส่วนหัวรองเท้านะครับก็จะมีตรงนี้ตรงปลายๆตรงนี้ที่ผมว่าเล็กๆนะครับตรงนี้ ก็จะโดดเด่นขึ้นมานะ นี่เวลาโดนแสงแวบๆแวบๆเห็นไหมผ้าเขาจะแบบ มีการเกิดเงาขึ้นมานิดนึงนะครับ เหมือนโดนไฟสาดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ เด่นขึ้นมานะครับ แต่จุดเด่นคือตัว N นะครับตัว N เนี้ยแน่นอนชัดมากนะครับ ผมก็ชอบนะที่แบบเขาทำออกมาเนี่ยนี่เห็นไหมมันจะแบบ มีแบบเงาเงานิดนึง อ่ะไปดู on feet กันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงไปดูกันครับ เป็นยังไงครับสำหรับ New Balance 990 V3 ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังตามหาไม่ใช่ที่ลอง <laughs> ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ก็ลองไปหาคนที่รับ pre-order นะครับ แต่บอกเลยว่ารุ่นนี้จะหายากละ ในอเมริกาตอนนี้ก็คือมีการ restock ขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้มีหลายเว็บมากนักนะครับ ที่ผมเจอนี่ก็ยังเจอแค่เว็บเดียวอยู่เลย เนาะ แล้วส่วน รองเท้าในรุ่นของ ตัว VS3 เนี่ย ผมก็ว่ามันเป็นอีก option หนึ่งนะ ที่คุณจะเลือกจากตัวนี้เนาะสมมุติว่าคุณหาตัวนี้ไม่ได้จริงๆ ก็ ไปตัว VS3 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบที่มันมีป้ายแดงก็คงต้องรอกันต่อนะครับ ว่าเขาจะมีการ restock ขึ้นมาอีกหรือเปล่า ครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ